นี่ น้องแทน สวัสดีนะครับสวัสดีตอนเช้าวันที่สิบสี่นะครับ สวัสดีคุณทัศนาอยู่คงนะครับ Good morning to everybody นะครับสวัสดีนะครับ สวัสดีคุณโอถาวรสิงห์นะครับสัญญาณชัดเจนดีหรือเปล่าครับวันนี้ผมขออนุญาตสอบถามสัญญาณ จาก เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านหน่อย สวัสดีตอนเช้าครับ สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ นะผมขอสอบถามหน่อยสัญญาณชัดดีไหมครับอยู่ข้างใน วันนี้พามานะครับ ในกลุ่มของน้องช้างปางบุญนะครับสวัสดีทุกท่านเลยสวัสดีคุณบีไรแบ็กนะครับ สวัสดีคุณจิตนานะครับ น่ะเดี๋ยวขอแนะนำนะอันนี้เชือกแรกมาถึงนะเดี๋ยววนกันไปเดี๋ยวจะจำชื่อกันไม่ได้ อันนี้คือน้องธันวานะครับน้องธันวา นะคมชัดค่ะกำนันโอเคครับชัดเจนนะครับผมกลัวบางทีมันมันจะสัญญาณอยู่ดีๆมันจะขาดหายมันจะ frozen ทันที ระยองชัดเจนมากนะครับครับคุณแนนนี่นะครับ และเชือกที่สองที่กำลังเพิ่งมาถึงนะครับอยู่ใกล้ต้นไม้นะด้านนั้น ก็คือคุณสายทองนั่นเองพังสายทองนะครับ หรือพี่ควานจะเรียกกันยายสายทองนะครับยายสายทอง เป็นแม่ของน้องธันวานะครับที่เดินมาก่อนหน้านี้ เพราะแหล่งเขาอยู่ใกล้นะ <laughs> แหล่งเขาอยู่ใกล้นะครับ พังงาชัดเจนค่ะนะคุณวารุณีสวัสดีนะครับกลุ่มช้างปางบุญครับผมวันนี้ นะกลุ่มช้างปางบุญนะพามาดูกลุ่มช้างปางบุญ อากาศนะครับที่นี่วันนี้ก็บรรยากาศดีนะตอนเช้าอากาศเย็นสบายไม่หนาวนะครับ ไม่หนาวแล้วก็ใบไม้เริ่มร่วง ผมก็เลยเอ๊ะถ้าพอใบไม้เริ่มร่วงปุ๊บแล้วสัญญาณน่าจะต้องดี <laughs> สีน้องช้างน้องแทนทองนะอยู่ตรงไหนไม่รู้นะยังไม่มาเลย อันนี้เป็นใครเอ่ยกำลังกินน้ำ อันนั้นคุณวังทองหรือเปล่า นะคุณวังทอง แล้วก็ น้องกิ่งทองอ่ะน้องกิ่งทองไม่เห็นมากับ น้องชายเขาเลย แม่และน้องชายเขาอยู่ในป่าด้านนู้นนะครับอยู่ทางซ้ายมือนะ <laughs> นี่มากันฝุ่นตลบเลย กิ่งไม่รอน้องหรือกิ่งกิ่งอ่ะอ๋อให้ให้พี่ฟ้าใส นะเป็นคนดูแลแทนเชือกที่สามนะครับ on arrival ก็คือพังกิ่งทองนะครับเป็นพี่ของน้องแทนทองนะ แล้วก็เชือกนี้ที่เพิ่งมาถึงนี่อันนี้คือ คุณวังทองนะครับแม่วังทอง เป็นแม่ของน้องบุทูแล้วก็ทองคำนะครับ ตอนนี้ผมแทบจะไม่กล้าขยับไปตรงไหนเลย <laughs> กลัวสัญญาณจะไม่ดี นี่ถัดมากับสาวสวยนะครับเชือกถัดไปเนี่ยเพิ่งเดินลงมาตรงนี้พร้อมกับฝุ่นนะ ปะแป้งมานะครับ อันนี้คือน้องสายชนนั่นเองน้องสายชนนะครับ สวัสดีนะครับ ส่วนฝั่งนู้นมาแล้วแทนทองมาแล้วมาแล้ว ฝั่งนู้นนะครับนะที่เดินนำมาเป็นเชือกแรกอันนั้นคือฟ้าใสนะครับ น้องแทนทอง แล้วก็แม่ทองแท้นะครับหรือจะเรียกว่าแม่จิ๋วก็ได้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาเยอะแยะเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดเชือกนะครับนะแปดเชือก มารวมกันตรงนี้แล้ว นะแสงสีสวยนะครับอันนี้เขาอยู่ในทุ่งหญ้านะครับหน้าบ้านเขา นะเชือกถัดมาเดี๋ยวแนะนำกันก่อนเดี๋ยวพอรวมกันปุ๊บเดี๋ยวจะงงนะ อันนี้คือคุณแก่งโสภานะครับน้องแก่งโสภา เป็นพี่ของน้องฟ้าใสนะครับพี่สาวของน้องฟ้าใส แล้วก็จะนู่นเลยคุณแม่เขาแม่ประแรกประจำโขลงประจำกลุ่มนะครับ แม่ทองพูนนะ พี่ควานฉีดน้ำให้เดินมาเมื่อกี้นี่จะคันหรือเปล่า นี่ โดนเปียกๆน้ำนะครับ นะโดนเปียกๆน้ำก็จะคันๆนิดนึงนะนี่แม่ทองพูนของเรา แน่มาครบแล้วนะครับครบแล้ว สมาชิกนะครับ สิบเชือกของเรากลุ่มช้างปางบุญและก็ พี่ควานคุณภาพนะครับนี่ยืนให้กำลังใจกันอยู่ด้านนี้นะครับแน่ <laughs> นะอยากเห็นพี่ทุสักแวบก็ยังดีนะครับ พ่อพลายอยู่อีกสถานที่หนึ่งนะอันนี้ผมเข้ามาอยู่ใน พื้นที่ที่ถ้าคนในศูนย์เราเราจะเรียกเป็นโซนสองเนาะ จะเป็นพื้นที่ ที่จะมีกลุ่มช้างตกมันด้วยนะครับแล้วก็กลุ่มช้างบริจาคแล้วก็กลุ่มช้างที่มาเรียนรู้นะครับปรับพฤติกรรมนะ ตรงนี้นะครับถ้าท่านในกลุ่มนี้เนาะจะมีด้วยกันทั้งหมดสิบเชือกครับรวมเบบีตัวเล็กด้วยนะครับน้องแทนทอง นะจะอยู่ด้านล่าง อันนี้เป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ ครอบครัวเดียวกันมีสี่ Family อยู่ในนี้นะครับ มีสี่ Family อยู่ในนี้นะ Good morning everybody. For today is very delight day and very sunshine to present everyone at the Elephant Pangbun camp นะ So this is the area. It's kind of like a rehabilitation area of the Thai Elephant Conservation Center นะ Thailand นะ Lampang Thailand. So those elephants that uh, you are watching นะ we have ten elephants that we let them walking and roaming in this area. They just left from their house, I mean like uh, their own area, their home, to come to have a first diet, the food, the dry grass uh, served in the morning. Served in the morning. Elephant really love is for the dry grass. So and there are four families who stay in this group now, who stay together now to be the big family, and it's very rare <laughs> uh, to come to see them because in this area is quite has no signal and sometimes it's less signal. For today is very good luck and good chance to bring everyone to see how happy they are, how happy like when they have the food in the morning, and for some throw it to the head, uh, grabbing by the trunk and throw it to the head. นะวันนี้สบโอกาสดีนะครับนี่ไม่กล้าขยับไปไหนเลยนะกลัวสัญญาณจะหายนะกลัวสัญญาณจะหาย แต่จริงๆน้องช้างก็ไม่ได้ขยับไปไหนเลยเหมือนกันนะครับ ก็ดีเหมือนกันนะ Good morning ครับ Good morning นะครับ Good morning นะครับนะกลุ่มน้องช้างกลุ่มนี้นะครับ เราจะเป็นกลุ่มน้องช้างที่เราจะมีการเลี้ยงแบบปล่อยนะเลี้ยงแบบปล่อยทุ่งนะครับ เราจะเป็นกลุ่มช้างเลี้ยงที่เราเลี้ยงจะน่าจะคล้ายๆกับช้างป่าแหละพฤติกรรมน่าจะคล้ายๆกับช้างป่าเนาะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเขาเป็นครอบครัวเดียวกันนะ แต่บางทีพอเขาจะแย่งอาหารกันนะครับ หรือเชือกไหนที่ทำผิดต่อกันนะเขาก็จะมีการลงโทษเขาก็จะมีการสอนกันนะครับนะก็จะเป็นกลุ่มน้องช้างนะครับที่มาสังเกตพฤติกรรมเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ในกลุ่มนี้นะมาดูว่าเขาเล่นกันอย่างไรเขาอยู่กันอย่างไรนะครับนะนี่จะเรียกว่ากลุ่มน้องช้างปางบุญนะครับ กลุ่มน้องช้างปางบุญ กลุ่มน้องช้างปางบุญสวัสดีนะครับนะพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์นะครับ มุทุอยู่ที่ด้านบนที่ที่ผามนะครับ ที่แหล่งของเขาเนาะจะจะจะอยู่ห่างจากตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นจุดโซนสองนะครับ อยู่ ทางเข้าจะอยู่ที่ด้านหน้าโรงเรียนควานแล้วก็จะขี่เข้ามานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยปกติแล้วเราจะไม่ได้อนุญาตให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามานะครับเองเนาะ บางครั้งเราก็จะมีเปิดให้ให้เข้ามาชมบ้างแต่ช่วงนี้อาจอาจจะยังงดไปก่อน <laughs> เพราะว่าเรามีการพาน้องช้างเข้าไปในป่าบ้างบางครั้งมาอาจจะไม่เจอนะบางครั้งอาจจะไม่เจอ นะครับกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่เน้นกินอย่างเดียวนะครับ กินอาหารแห้งกินอาหารหญ้านะครับนี่เราก็จะเป็นเลี้ยงแบบปล่อยนะ อย่างที่ผมได้ให้ข้อมูลไปนะครับนะกลุ่มนี้จริงๆก็เป็นกลุ่มช้างบริจาคหมดทั้งกลุ่มเลยเนาะเราก็จะมีการ เลี้ยงตามความเหมาะสมนะครับตามลักษณะนิสัยตามพฤติกรรมของเขานะครับ นะ วันนี้นี่กำลังจอยๆกำลังกินกินอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ากินสักพักเดี๋ยวอาจจะมีอาการเล่นบ้างนะถ้าอาหารเริ่มหมดหมดแล้วนะครับ นะเนี่ย Ten elephants นะ they very enjoy very love นะ <laughs> สัญญาณหายใช่ไหม <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมจะเสียงสูงไว้นะครับเอาเสียงสูงไว้นะ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีคุณเพชรพลอยนะครับเดี๋ยวให้ดูแทนทอง แทนทองวันนี้มีพี่ฟ้าใสนะครับยืนอยู่ด้วยนะดูจากอยุธยาค่ะสวัสดีนะครับ ตัวเล็กชื่อว่าน้องแทนทองนะครับ เป็นชื่อนะครับที่ทาง เอฟ ซี ของเราได้ร่วมกันตั้งชื่อนะครับ คือ เอฟ ซี เราส่งทุกชื่อมานะครับเป็นชื่อที่ดีและมีความหมายเนาะเราก็นำมาแรนดอมนะครับแล้วก็นำชื่อที่ได้เนี่ยนะทักสิบชื่อนะครับมาใส่ที่ตะกร้าแล้วก็ให้แม่ทองแท้นะครับหรือแม่จิ๋วเนี่ยเป็นคนเลือกเองนะแล้วแม่จิ๋วก็เดินมาในตะกร้าที่ชื่อว่าแทนทองนะครับซึ่งก็เป็นชื่อที่ความหมายที่ดีนะครับก็เป็นตัวแทนของเขาเรียกอะไรทองทั้งสองเนาะพ่อแม่เขาชื่อทองแท้พ่อเขาชื่อทองแท่งนะครับ นะ แล้วก็มีพี่สาวชื่อกิ่งทองนะ <laughs> เมื่อก่อนนี้ก็มี มี เอฟ ซี หลายท่านลุ้นอยากให้ชื่อน้องใบหยกนะ <laughs> อยากให้ชื่อน้องใบหยกนะอันนี้ชื่อน้องแทนทองนะครับนะมีพี่ชายด้วยพี่ชายก็ชื่อกระติดนะครับ นะมีมีมีสามพี่น้องนะมีสามพี่น้องแต่พี่ชายเนี่ยออกไปอยู่กลุ่มบอยแบนด์นะครับไปอยู่กลุ่มกับน้องทองคำ นะน้องแทนทองจะได้เข้าโรงเรียนไหมคะน้องแทนทองได้เข้าโรงเรียนครับ นะช้างทุกเชือกที่อยู่ในศูนย์ของเราเนาะเราจะพาเขาเข้าโรงเรียนนะครับให้เขารู้คำสั่งพื้นฐานนะครับให้เขารู้อุปกรณ์นะครับรู้การอยู่กับพี่ควานการอยู่กับคนเรานะครับ น้องแทนทองอายุกี่เดือนแล้วคะนะหนึ่งปีกับอีกกี่วันเนี่ยสี่วันนะครับ น้องแทนทองเขาเกิดเมื่อวันที่สิบธันวาคมนี้เองนะครับที่ผ่านมานะที่หมายหมายหมายถึงว่าเพิ่งเพิ่งครบรอบนะเขาเกิดปีที่แล้วพูดผิดพูดผิดพูดผิด ปีที่แล้วนะครับ ยืนการยืนพ้อยขา อุ๊ย นี่ น้องแทนทองนะครับนี่พ้อยขา แทนทองกับคุณแม่ทองแท้ของเขานะครับนี่ สบายๆนะครับ สีแทนมันวิบวับนะครับ <laughs> เพลงผมวิบวิบวับวิบวับวิบวับนะ อ่านี่ไล่ตั้งแต่ขวามือนะครับอันนี้คือ พังสายทองนะครับคุณสายทองนะ แล้วก็ไล่มาตรงนี้ก็คือสายชนนะครับเป็นตัวเมียทั้งหมดเลย ตรงกลางก็ชื่อทองพูนตรงนี้ชื่อแก่งโสภานะครับ แล้วน้องเล็กชื่อแทนทองนะครับยืนกับคุณแม่ชื่อทองแท้นะครับ ฝั่งนี้อ่ะพอไล่มาฝั่งนี้ชื่อฟ้าใสนะครับ ยืนข้างๆกับพี่สาวของแทนทองนะครับชื่อน้องกิ่งทองนะครับอันนี้ ยืนแชร์ริ่งหญ้ากันนะ ส่วนเชือกที่โชว์บั้นท้ายนะครับอันสวยงามที่อยู่ข้างๆกับน้องกิ่งทองอันนี้ก็ ชื่อธันวานะครับแล้วก็ แม่วังทองนะครับคุณวังทองนะ